กลับมาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมพากลับธรรมชาติครับพาไปดูทุ่งดอกกระดาษกันครับที่จังหวัดพิษณุโลกเองครับที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้ดอกกระดาษบานสะพรั่งไปเต็มทุ่งเลยครับ ให้ดูภาพทางอากาศก่อนครับหลายๆคนที่ไปทุกๆปีอาจจะคุ้นชินของทุ่งดอกกระดาษเนี่ยนะครับในขณะนี้เองบานสะพรั่งแล้วนะครับที่ภูหินร่องกล้าบริเวณหน้าผาจุดชมวิวนะครับก็มองไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวตอนนี้ค่อยๆผลิดอกออกผลสะพรั่งอวดดอกสีฉูดฉาดสวยงามไปจนสิ้นฤดูหนาวถ้าพูดแบบเลขกลมๆก็ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นิดๆนะฮะยังมี
ค่ะ
สามารถไปดูได้ นายสุพัฒน์จันลาหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำรินะครับภูหินร่องกล้าบอกว่าแต่เดิมตรงนี้เนี่ยเป็นภารกิจในการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำรินะครับในการปกป้องผืนป่าจึงหาวิธีที่อยากให้เป็นที่รู้จักอยากให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมนะครับก็ลองเอาดอกกระดาษมาปลูกตามพื้นที่ในโครงการพอออกดอกก็สวยงามครับแล้วก็ที่สำคัญคือดอกกระดาษเนี่ยทนทานต่อน้ำค้างยอดหญ้าพอแห้งแล้วก็นำมาประดับประดาได้นะครับก็เรียนเชิญไปแล้วครับว่าที่บริเวณจุดหน้าผาชมวิวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็สามารถไปชมความงามของดอกกระดาษได้แล้วนะครับ
ค่ะ นอกเหนือจาก